สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า ตอนนี้ เช้านี้เป็นเวลา เจ็ดโมงกว่าจ้ะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง เจ็ดโมงกว่าค่ะ ฝนตกตั้งแต่ช่วงหกโมงหกโมงเช้าแล้วจ้ะ อ่านึกว่าสิบ่แห้งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ ฝนตกหนัก ฝนตกแห้งหลายจ้ะ นอนฟังเสียงฝนตามเคยจ้ะพี่น้องจ๋า รองน้ำใส่โอ่งไว้ ไว้ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง ฝนตกคือเก่าค่ะตกแห้งพร้อมเด้อพี่น้องตอนนี้เด้อจ้ะ สองหนุ่มยังไปเฮ็ดงานบ่ได้เลยจ้ะฝนตกพี่น้อง บ่รู้ว่าสิได้ไปเฮ็ดงานบ่เนาะค่ะมื้อนี้เนาะ วันนี้ สวัสดีวันแรงงานแห่งชาติจ้าสวัสดีผู้ใช้แรงงานทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ เป็นวันพักผ่อน พักผ่อนจริงๆพี่น้องจ้าพักผ่อนจริงๆจ้า ตกแต่เช้ามาแล้วค่ะเบื้องน้ำ เต็มทุ่งนาแล้วค่ะเต็มเต็มเต็มพื้นเตเอ่ออ่า ร้านหน้าหน้าบ้านเต็มเลยจ้ะมึงรู้พี่น้องป่ะ เต็มแล้วค่ะ พี่น้องเห็นทุ่งนาป่ะจ้ะขาวๆนั่นนั่นคือน้ำจ้ะ ตกแค่ น่าจะชั่วโมงนึงแล้วจ้ะที่มันตกมาเนาะพี่น้องเนาะ ตกมาแล้วหนึ่งชั่วโมงจ้ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศทุ่งนาในวันที่ฝนตกค่ะ แต่ว่าบ่มีลมเด้อพี่น้อง ร้านกาแฟก็ไปยังไม่ได้เลยจ้ะฝนตกค่ะ เอ่อ ฤดูฝนต้องปิดร้านตามเคยจ้ะพี่น้องจ้า บ่เป็นหยัง น้ำแข็งก็หมดพอดีน้ำแข็งหมดเมื่อวานเนี่ยจ้ะ ว่าจะสั่งน้ำแข็งวันนี้ สงสัยไม่ได้สั่งแล้วค่ะพี่น้องจ้าฝนตก ทางใดตกแน่จ้า นี่ ท้องฟ้า ตกเหมือนฟ้ารั่วไปเลยนะพี่น้องเอ้ย บ่มีลมบ่มีอย่างเลยจ้ะ ชุ่มฉ่ำอีกแล้วจ้ะ ถ้ามือใดเตบอกว่าเตจะซักผ้าเป็นรถพี่น้องเอ้ยฝนตกรถ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า น้องอ่าลูกตาลพรุ่งนี้เช้าซักผ้าช่วยแม่ด้วยเด้อพะนะพี่น้องเบิ่งดู <laughs> ว่าแต่ว่าสิซักผ้ายามใดฝนตกยามนั้น โอ้ยตาย สิเฮ็ดหยังได้ล่ะพี่น้องบัดนี้ ก็สิได้แต่นอนแหล้วเนาะ นอนฟังเสียงฝนตามเคยค่ะ บรรยากาศดีแฮง เบิ่งดูพี่น้อง อืม ตกแฮงเด้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตกแฮงอีหลี นั่นเสียงฟ้า โอ้ย คือพอแล้วพี่น้องจ๋า เตยซักผ้าตากไว้พูดเตยลืม เสื้อผ้าเตยจ้ะ มื้อนี้เลยว่าสิซักของลูก โอ้ยตายพี่น้อง <laughs> เอ้ยหัวซะเถอะ ว่ามันบ่ได้ซักผ้า ตายแล้ว ลืมไปเลยว่าเจ้าของซักผ้าเมื่อคืนนี่จ้ะพี่น้องซักผ้าของตัวเองค่ะมื้อนี้ว่าจะซักของลูกๆ <laughs> เอาไปเปียกไว้นั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้มันซักอีก โอ้ยมาสูนให้เจ้าของแต่ละบาทที่เนี่ย อืมเกือบไปอยู่คนละฝั่ง แต่ละอีกข้างนึงไปใส่แล้วพี่น้องมันเป็นร้อยไปน้ำน้ำแล้วติจ้า ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทุ่งนายามฝนตกแห้งๆซื่อๆดอก จะได้ก็คือพ่อว่าเจ้าของลืมเก็บผ้า โอ้โหพี่น้อง จะหยุดง่ายไหมเนี่ยดูท้องฟ้าพี่น้องเอ้ยมันสิหยุดง่ายบ่ ไอ้เตยเบิ้งเตยเบิ้งในเรดาร์ของปริมาณน้ำฝนนะจ๊ะ วันนี้เต็มๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า บริเวณที่เตยอยู่เนี่ยจ้ะ ตกหนักเลยแหละ โอ้โห ว้าตกแห้งค่ะพี่น้องจ๋า ตกแห้งค่ะพี่น้องเบิ้ง ปริมาณน้ำฝนเยอะจ้ะมื้อนี้ อืม สิเฮ็ดหยังได้ล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ซาเก็บผ้าเก็บหยังไว้ถ้าซักอย่างดี แต่ว่าผ้าเจ้าของก็ยังลืมเก็บเนาะโอ้เอา อ้าตกแฮงคักจ้ะ ทางไหนฝนตกแน่จ้า แจ้งลูกค้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปิดร้านเด้อจ้ะ เช้านี้ปิดร้านค่ะ น้ำแข็งคงจะเข้ามาส่งไม่ได้พี่น้องฝนมันตกจ้ะ ร้านกาแฟปิดร้านเนาะ ร้านส้มเนื้อส้มหมูก็คงจะปิดค่ะวันนี้เนาะปิดอีกแล้ว เนื่องด้วยฝนตกจ้า ปริมาณน้ำฝนอย่างเยอะเลยจ้ะ โอ้โห ทางไปห้องน้ำจ้ะ นี่ว่าจะเอ่อ ตัดหญ้าตรงอันนี้พร้อมเนี่ยพี่น้องจ้ะ ให้สร้างจอยเฮ็ดไอ้นั่นมาให้แล้วแต่ว่าคือบ่ได้ตัดออกมาเนี่ยฝนตกมาอีกแล้ว กดออกไปก่อน ทุกสิ่งอย่างไม่มีอะไรราบรื่นเสมอไปเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาเอาตกมาคักๆ พูน หน้าศาลาทางไปร้านกาแฟเสร็จจ้ะท่วมแล้ว น้ำขังแล้วจ้ะ โอ้ยน้ำขังเบิดเลย น้ำขังทั่วข้างหน้าเลยคุณ ขาวๆนั่นแม่นเบิดเด้อจ้ะน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง อยู่ทุ่งนานั่นก็แม่นจ้ะ น้ำฝนจ้ะปริมาณน้ำฝน เอาจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะจังค่อยพบกันคลิปใหม่นะพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ลาวอิง เอฟ ซี พ่อขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้าฝากติดตามช่องต้าวลูกตาล channel ให้นำแน่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่จ้าสวัสดีค่ะ